สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพยากรณ์อากาศสำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันศุกร์ที่ 29 มกราคม 2564 กับดิฉันนางสาวธมนวรรณเพชรคง นักศึกษาฝึกงานสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาสำหรับวันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้เลยค่ะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ จะเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ในระยะนี้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนคลื่นมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ จะเห็นว่ามีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากทางด้านบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และมีกลุ่มเมฆบริเวณชายฝั่ง คาดว่าจะมีฝนตกในเวลาต่อมาค่ะ จากเรดาร์ชุมพรนะคะ จะเห็นว่ามีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงพระนะคะ จะเห็นว่ามีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชและบริเวณชายฝั่งจังหวัดปัตตานีค่ะ รายงานอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคใต้นะคะ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 20.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ ยังคงมีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีมีฝนตกร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาสนะคะ จะเห็นว่ามีฝนตกร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ตอนบนนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ชาวเรือยังคงเดินเรือได้ปกตินะคะ หลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนองค่ะสำหรับการคาดหมายสภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ จะเห็นว่าลักษณะอากาศแบบนี้นะคะ จะทำให้มีผลกระทบนะคะของฝุ่นละออง PM 2.5 น้อยมากค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็จะทำให้มีผลกระทบต่อฝุ่น PM 2.5 น้อยเช่นกันค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน